ในยามรุ่งอรุณ ณ พระราชวังมิถิลา เจ้าชายพระมหาชนกประทับยืนอย่างสง่างาม ทรงรับฟังข่าวใหญ่จากที่ประชุมราชสำนัก ข่าวการล่มสลายของราชวงศ์ฝ่ายพระบิดา และเหตุร้ายที่ทำให้แว่นแคว้นตกอยู่ในอันตราย เสียงที่ปรึกษาทูลรายงานทำให้พระพักตร์เคร่งขรึมขึ้น ก่อนพระองค์จะลุกขึ้นด้วยพระทัยแน่วแน่ ตัดสินใจออกเดินทางด้วยพระองค์เอง เพื่อทวงคืนความยุติธรรมและความสงบสุขให้บ้านเมือง ณ ท่าเรือเมืองมิถิลา พระมหาชนกเสด็จตรวจเรือสินค้าเตรียมออกเดินทางสู่สุวรรณภูมิ ผู้คนจำนวนมากมาส่งด้วยความศรัทธา พระองค์ตรัสให้ประชาชนวางใจ พร้อมรอยยิ้มสงบเย็น เมื่อเรือยักษ์ออกจากฝั่ง แสงตาวันสาดบนผิวน้ำ ราวกับเปิดประตูสู่โชคชะตาใหม่ ฟ้าดำมืดลงอย่างกระทันหัน ลมโหมแรงและคลื่นสูงดังภูผาน้ำ พระมหาชนกยืนประคองเรืออย่างไม่ย่อท้อ แม้พายุถาโถมไม่หยุด จนที่สุด เรือแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงกลางความมืดมิด พระองค์ถูกเหวี่ยงกระเด็นลงทะเล ร่างหมุนคว้างในสายน้ำเดือดดาล แต่พระพักตร์ยังเปี่ยมด้วยความเด็ดเดี่ยว พระมหาชนกใช้เพียงพระวรกายว่ายน้ำทวนคลื่นอย่างไม่ยอมแพ้ แม้กลางคืนจะเหน็บหนาว แม้คลื่นจะโหมซัดตลอดเวลา น้ำหยดจากพระเกศาและพระปรางแสดงถึงความเหนื่อยอ่อน แต่พระเนตรยังแน่วแน่สื่อถึงอธิษฐานบารมีที่หนักแน่นเหนือความตาย บนสวรรค์เบื้องบนเหล่าเทวดาแหวกเมฆมองลงมายังมหาสมุทร เบื้องล่างเห็นเพียงมนุษย์ผู้หนึ่งว่ายทวนความตายอย่างไม่ย่อท้อ เทวดาต่างอัศจรรย์พระวิริยะของพระองค์ และกล่าวสรรเสริญว่า ความเพียรของพระโพธิสัตว์องค์นี้ หาสิ่งใดเปรียบมิได้ แสงใจดีจากเหล่าเทพส่องลงเบื้องล่าง เป็นกำลังใจอันบริสุทธิ์ ทันใดนั้น ทะเลอันบ้าคลั่งกลับสงบนิ่ง แสงทองอบอุ่นลอยขึ้นบนผิวน้ำ พระแม่โพสพผู้เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ เสด็จมาปรากฏพระองค์ พระนางทอดพระเนตรเห็นความเพียรเกินมนุษย์ สายตาเต็มไปด้วยความเมตตา พระนางจึงแผ่พลังแห่งกำลังใจและความอบอุ่น เป็นแรงศรัทธาให้พระมหาชนกดำเนินต่อไปได้ ทะเลเปิดทางด้วยแสงทองทอดไกล พระมหาชนกลอยตัวอยู่บนแผ่นไม้ ได้พักหายใจ แม้จะอ่อนล้า แต่พระทัยไม่ยอมถอย หมอกบางยามเช้าลอยขึ้นจากผิวน้ำ ราวกับธรรมชาติ ช่วยโอบอุ้มผู้เพียรอย่างแท้จริง ฝูงนกทะเลบินเหนือท้องน้ำ สัญญาณแห่งผืนดินที่อยู่ไม่ไกล ไม่นานเงาภูเขาและแสงทองจากชายฝั่งก็เริ่มปรากฏ เป็นฉากงดงามของความหวัง เมื่อผู้เพียรใกล้ถึงผลแห่งความเพียร เรือประมงลำหนึ่งพบร่างพระมหาชนกลอยกลางทะเล พวกเขารีบช่วยดึงขึ้นจากน้ำอย่างเร่งด่วน พระมหาชนกหมดแรงแทบไม่อาจลืมพระเนตร แต่ยังมีพระชัยลักษณ์และเครื่องทรงที่สื่อถึงชาติกำเนิดอันสูงส่ง ชาวประมงดูแลพระองค์ด้วยความเมตตา ภายในกระท่อมเล็กๆริมหมู่บ้าน พระมหาชนกพักรักษาพระวรกายและตั้งสติให้มั่นคง คืนวันผ่านไป พระองค์เริ่มทำสมาธิภาวนาให้ใจแข็งแกร่งขึ้น เมื่อกายและใจพร้อม พระองค์จึงเตรียมเสด็จกลับมิถิลานคร ระหว่างทางกลับ พระมหาชนกเดินผ่านป่า ผ่านหมู่บ้าน ผู้คนต่างนอบน้อมด้วยความเลื่อมใส จนที่สุด เมื่อยอดวังมิถิลาปรากฏบนขอบฟ้า พระองค์รู้ทันทีว่า เวลาแห่งการกอบกู้บัลลังก์มาถึงแล้ว เมืองมิถิลาเปิดประตูต้อนรับพระองค์อย่างสมพระเกียรติ พระมหาชนกเสด็จขึ้นครองราชย์อย่างสง่างาม ผู้คนต้อนรับด้วยความชื่นชม บ้านเมืองเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากได้ผู้นำที่มีปัญญาและความเพียรเหนือผู้ใด พระมหาชนกเสด็จออกปราศรัยกลางเมือง ชี้ให้เห็นธรรมแห่งความไม่ประมาทและความเพียรอันเป็นหัวใจของพระองค์ ประชาชนต่างซาบซึ้ง หลายคนหลั่งน้ำตา เพราะได้รับแรงบันดาลใจจากผู้ที่ผ่านความตายมาแล้ว แต่ยังไม่ยอมแพ้ ตลาดกลับมาคึกคัก นาอุดมสมบูรณ์ ผู้คนใช้ชีวิตอย่างสงบสุข นี่คือผลแห่งธรรมราชา พระมหาชนกทรงเปลี่ยนเมืองทั้งเมืองด้วยธรรม ไม่ใช่อำนาจ บนชายฝั่งแห่งหนึ่ง พระมหาชนกทอดพระเนตรผืนน้ำอันเคยเกือบพรากชีวิต แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องลงจากฟ้าเหนือผืนน้ำ ราวกับธรรมจักร ยืนยันว่าความเพียรย่อมนำไปสู่ความสำเร็จทุกประการ เรื่องราวจบลงด้วยผืนทะเลเงียบสงบ สัญลักษณ์ของปัญญาและความสงบในใจพระโพธิสัตว์